นี่คือการปลอมตัวเข้าหน่วยงานหมอตำรวจที่เนียนที่สุด โดยการผมจะใช้แอปแปลงเสียงประมาณนี้เลยครับ
สวัสดีครับ เสียงคล้ายๆฟึบไหมครับ
ซึ่งแผนของผมคือจะทำการแอบสังหารหน่วยงานแบบแนบเนียน และแอบขโมยเงินทั้งหมดของหน่วยงาน เดี๋ยวมาดูกันว่าแผนของผมจะเนียนแค่ไหน และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับอยู่ที่ประเทศ First Town สุริการแก๊งครอบครัวก็ปรับใหม่แบบจุกๆ กิจกรรมมีเยอะแถมสายฟรียังสามารถอยู่ได้สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับสามารถมาเจอกันได้ที่ First Town ซึ่งทุกหน่วยงานตอนเข้ามาใหม่จะต้องมีการเรียนรู้รูปแบบการทำงานที่ถูกต้อง ขั้นตอนก็คือต้องฝึกงานนั่นเองครับ
นะครับแล้วก็กดเคสแต่ผมจะบอกในวอเอ่อเคสสี่เจ็ดเป็นเคสตัวอย่างนะ
หมอใหม่
ผู้ชายผู้ชาย
หมอใหม่ผู้ชายทั้งสองเลย
เฮียหมอผู้หญิงที่นี่เหมือนดูจะหิว
มีแฟนหรือยังอ๋อไม่ใช่
ดูดิดูดิ
ก็จะประมาณนี้พอเสร็จปุ๊บก็กดแท็บเล็ตครับแล้วก็ส่งเคสเลยครับ
การสอนงานเบื้องต้นก็เสร็จแล้ว งานต่อไปที่เราจะต้องทำคือการลงสนามจริงครับและผมจะต้องทำครับเพื่อความแนบเนียนมากที่สุด
เดี๋ยวไปเคสห้าสิบเลยก็ได้ครับ
โอ้โหได้ครับ
ผมขอแนะนำก่อนเลยคนหัวเขียวนี้เป็นผอหมอครับชื่อฟอร์ซ่าเลยสั่งงานผมแบบจุกจิกยับยับเลย แต่เพื่อความเนียนเราก็ต้องทำฮะรับรับเคสแล้วใช่ปะ
มาเว้ย
รับแล้วรับแล้ว
โอเคโอเคโอเคเคสแรกเอาแล้วอย่างน้อยแบบกลมกลืนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นแบบตำรวจแม่งโป๊ะพาเกินเว้ยเราต้องเล่นแบบกลมกลืน
แม่งเหี้ยแม่งเข้ามาทักกันเลยมีผัวยังเฉยเอ้ยมีเมียยังเฉยเลยสัตว์งงแตกเลยเหี้ย
ค่ะมีแฟนหรือยังอ๋อไม่ใช่
หมอที่ First Town ก็ค่อนข้าง friendly เลยนะครับสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะ ดี ซี ใต้คลิปเลย ซึ่งในตอนนี้ผมก็มาทำงานอย่างขยันขันแข็งนะฮะ เจอคนสลบก็ชุบส่งงานเรียบร้อย เสร็จเสร็จแล้วใช่ปะต้องต้องบอก
เสร็จแล้ว
เฮ้ยมันมันขึ้นนมบูด เอ็ม ซี เพื่อน
เออ
เฮ้ยพอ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 แล้วเลิกรับเคสนะเลิกรับเคสนะ งานแรกของหมอก็จบไปได้สวยครับ ซึ่งหลังจากนี้มันได้เวลาออกปฏิบัติการตามล่าหมอ โดยผมจะบอกว่าขอเหม่อและออกเวรจากนั้นจะไล่กำจัดหมอทีละคนฮะ บอกขอเหม่อไปกินข้าวไหมใครออกไปเราเราแทงอ่ะบอกเหม่อไปกินข้าวอ่ะเพื่อน
คุณคุณหมอครับผมผมเหม่อแป๊บนึงนะ
ได้ครับได้ได้
เริ่มปฏิบัติการตามล่าหมอไล่ฆ่าทีละคน แต่อย่าลืมนะครับตอนที่พวกผมออกล่าหมอก็จะต้องใส่ชุดหมอครับเพื่อทำให้โรงพยาบาลแตกแยกและทะเลาะกันเองนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอแนะนำก่อนเลยนะฮะในโลนี้ผมชื่อว่าคิกตีนซ่า ส่วนเพื่อนของผมจุกกู้จุกกู้ ส่วนรถคันที่ใช้ในการปฏิบัติการฆ่าหมอคือรถ อีโว สีชมพูคันนี้ เดี๋ยวมึงแทงเสร็จเฮ้ยหมอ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 แล้ววะชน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 
มันอยู่ไหนมันอยู่นี่ปะใช่ใช่ปะ
เฮ้ยมันเห็นแล้วเรา เฮ้ยมันเห็นแล้วเราใส่ชุดหมอ
มันเห็นมันเห็นเรามันเห็นเราไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกระจกแตกถูกเวลาอีก เฮ้ยไล่อยู่ไล่ลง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 ไหมลงไหมลงไหม
ไปวะ
เจ้าเหรอ
เอาเลยเอาเลยรอดิ
มันมันไม่ตามมันไม่ตาม เฮ้ยตามตามลงเลยไหม
มันบัฟหมอไม่ได้
ไม่ มีโกโปรด้วย
เฮ้ย
อะไรไม่ได้อุ่นกลับมากลับมา
ไอหมอใหม่นี่ว่าหมอใหม่นี่ว่าแป๊บนึงมาช่วยพี่หน่อยสควอตพี่เนี่ย
ไปเพื่อนเพื่อนเพื่อนขึ้นรถมาขึ้นรถมาด่วนด่วนด่วน
หมอตายหมอตาย
ขึ้นรถมาเฮ้ยมึงจะ เฮ้ยมึงมึงจะเอาศพมาทำไมมึงปล่อยศพดิ
อยู่ตรงสะพาน
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปไป
เพื่อนมึงมึงมึงศพมาทำไมเพื่อน
ตัวดีมันชินนี่ชินมือไอ้สัตว์
สีชมพูปะ
เคสนี้มันยังไง
ลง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 ไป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 
ไอหมอใหม่ตะเกียแม่ง
ไม่โทรหรือเปล่านั่นน่ะ
ใช่มันหมอใหม่
คันชมพูคันชมพู
หมอใหม่เฉย
ในตอนนี้ครับหมอที่ผมไปแทงเขาได้สงสัยพวกผมเป็นอย่างมากผมก็เลยจะต้องรีบใช้เมนูแอดมินวาร์ปกลับโรงพยาบาลอย่างเร็วที่สุดครับเพื่อที่จะไม่ให้มีใครสงสัยนั่นเองเดี๋ยวอีกสักพักผมจะออกไปแก้ตัวครับ
แกมี่เองรันเคสตุ้ยผมพี่วาซ่าเดี๋ยวเข้าวหกประสานงานกับตลอไล่มัน
กูอยู่ในโรงพยาบาล
เข้าเวรดิเข้าเวรดิเข้าเวรเข้าเวร
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วเฮียมันมันจะประสานงานกับตำรวจ เพื่อนผมกล้าพูดเลยหมอทั้งโรงพยาบาลสงสัยพวกผมอย่างแน่นอนซึ่งผมจะต้องรีบออกไปด้านนอกเพื่อแก้ตัว
เขาไปไล่เคส
โอเคที่ก็จะเจอมันไปซุก
หมอเถื่อน
หมอเถื่อนคืออะไรอ่ะ
มีศพ
ไม่ใช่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 
ทำไมอะหมอเกิดอะไรขึ้นอะ
เราสองคนไปไหนมาหรือเปล่า
ไม่เมื่อกี้ผมเหม่อในโรงพยาบาลนะ
เออว่า
เออเขาเหม่อในโรงพยาบาลนะแก
พี่พี่พี่
ไอ้สัตว์โคตรเนียนนี่อ่ะ
เนียนจัดเนียนจัดเนียนจัด
แต่ตะกี้มันคือใครไม่รู้อ่ะใส่ชุดหมอ แล้วมาด่าตุ้ยปะกับอีโวสิมพูอ่ะ แล้วคือตอนที่มันลงรถมาสูตรหมอ
น่าจะคนละคัน
ไม่ผมอะ
ผมผมเป็นอัพาธไง
ไอ้สัตว์เขาจริงจังมากเลยนะเขาเขาจะสควอตจุดแบบแม่นๆเลยนะเพื่อนไอ้เหี้ยโดนเตือนครั้งที่หนึ่ง
จะไปไหนใช่ไหมพี่บอกในวอลว่าเออจะไปที่นี่นะครับแล้วก็แบบถ้าไม่มี
ไม่ผมบอกพี่ไอ้กุลแล้วนะใช่ก่อนไปผมบอกว่าผมเหม่อเหม่อไปด้านนอกแป๊บนึงคุณคุณหมอครับผมผมเหม่อแป๊บนึงนะ
ครับได้ครับได้ได้
เอางี้ไหมมึงอยากได้แบบความเนียนระดับเต็มสิบปะเดี๋ยวกูทักหาไอ้จอนแล้วให้มันอะแต่งตัวเหมือนเราทุกอย่างเว้ยเปลี่ยนชื่อ stream ด้วยแล้วมาเข้าวอลแทนเราแล้วแบบให้ยืนเหม่อแบบให้เห็นตรงๆอะเอาละฮะเดี๋ยวให้จอนอะมาตรงนี้แล้วผมอะจะบอกในวอลว่าเออขอเหม่อแป๊บนึงนะครับคุณหมอแล้วก็จากนั้นอะเราจะได้เวลาที่เราไปออกล่าแบบแนบเนียนที่สุดเดี๋ยวผมเหม่อแป๊บนึงนะครับพี่
โอเคครับ
นะครับ
โอเคครับชิป
มา ดูเวลาออกล่าเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อทุกคนงงนะครับเห็นตัวใสๆนี่ไหมนี่คือตัวของผมเองส่วนอีกตัวละครนั่นคือไอ้จอนนะครับที่กำลังยืนอยู่ตรงนั้นและทุกคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงต้องทำแบบนี้เวลาเข้าเวรนะครับซึ่งสควอตหมอมันจะขึ้นในแผนที่และรู้ชื่อเลยครับว่าคนนั้นคือใครและผมจะให้ไอ้จอนเข้าเวรแทนผมและผมจะไปออกล่าฆ่าหมอฮะเอาละตอนนี้ก็ไอ้จอนนะครับเป็นอ่าเรียกว่ากระบอกไม้ไผ่ให้ผมแล้วแล้วเดี๋ยวมันคือได้เวลาออกล่า
ฮัลโหล
แทง
ไอ้อุ่น
ครับพี่เฮ้ย
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมา
แทงหมอแทงหมอหน้าโรงพยาบาลแทงหมอแล้วหน้าโรงพยาบาลเลย
สาย
กินนี่ลัมโบกินี่
สายสายสาย
ไม่ใช่ไม่ใช่หมอใหม่ไม่ใช่หมอใหม่
เออไม่ใช่หมอใหม่มันบอกว่าไม่ใช่หมอใหม่
อยู่ในโรงพยาบาล
หมอใหม่อยู่ในโรงพยาบาล
ไม่ใช่
กูลงเลย
โอเค
รีบขึ้นมา
ไอตอนนี้ตลอไม่อยู่เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
ตาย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 
ขึ้นมา
แทงนายกได้แหละนายกแทง
พี่
บ้านเหรอ
โรงพยาบาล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 
หลังจากที่พวกผมแทงหมอไปสองคนนะครับเหมือนโรงพยาบาลจะปรับมาตรการให้เข้มงวดขึ้นมีตำรวจมาเฝ้าอยู่หลายคนแล้วก็หมอที่ขึ้นรถรอชนอีกหลายคันครับ
นี่มาแล้ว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 เนี่ย
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮียมันเห็นได้ไงอ่ะอ๋อกระจกไม่ดำนี่หว่าไอ้สัตว์ลืม
กูถึงบอกว่ากระจกดำไหมสัตว์
อย่าบัมกันนะ
เออแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้เป็นคนหนึ่งคนหนึ่งเปิดสควอตคนหนึ่งมารับตลอที่โรงพยาบาลใครก็ได้ตกลงกันมาเร็ว
เหี้ย อุ้ยเย็ด ดีเพื่อน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
บนปั๊มเหรอ
ไม่ไม่อยู่ข้างบนตึกไอ้โรงพยาบาลเรา
นี่นี่อยู่อยู่ตรงอยู่อยู่ที่เก็บอยู่ที่
โอ้ย
อยู่ในอยู่ที่เก็บรถที่จอดรถที่จอดรถเรา
จอดรถเนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ย
ไหว
คนที่ไม่มี taser มารับตลอที่มี
ตรงผมตรงผม
taser ไป อย่ารถไปบัมมันเสียเวลา
กดเคกด
ไม่ไหวแล้วว่าใช้ปืนไกลแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ย
ดูตามตะคอผม
เฮ้ยมันรู้มันรู้ต้อง taser ดิ
มันคว่ำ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 เฮ้ยมันมันหลุดมาคนเดียวแทงแม่งเลยไหม
มึงมึงต้องทำยังไงก็ได้ให้มันหล่นอ่ะ เดี๋ยวกูกระแทกให้ให้กระจกมันแตกนะ
ไปกับ ตึง
พี่ขับฮอแล้วตามเคสแปดสามไปให้พี่หน่อย
คุณมาเพิ่มมันมาเพิ่ม
อยู่ตึกใบหยกนะ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ด่วนด่วน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อย่าอย่าเพิ่งบัมเดี๋ยว
อู้ รถพังรถพัง
รอ ถ้ามันถ้ามันหงายยิงรถถ้ามันหงายยิงล้อยิงล้อ
รถพังรถพัง เตรียมยิงนะ
แล้วลงแล้ว
หนึ่งวิ่งหนึ่งวิ่งหนึ่งวิ่งสองวิ่งสองวิ่งสอง
แทงมันดิ
มีดมีไม้ก็มีดมีไม้ก็มีด
เข้าตู้มาเข้าตู้มา เอ้ามึงล็อกรถเหรอ
นี่นี่อยู่นี่
พี่กัมมี่พี่อยากพี่อยากให้กัมมี่ประกาศเคสล่าช้าให้พี่หน่อยดิ
นี่นี่มาแล้วมาแล้วเพื่อนอันนี้กูนี่กู กูกู
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
กูขึ้นไม่น่าได้ว่ะ
งั้นก็วิ่งหนีเลย
ตายหนึ่งเพื่อนตายหนึ่งหมอตายหนึ่งหมอตายหนึ่ง
สวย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 
ซ่อมแล้วเดียวมาซ่อมแล้วระวังนะพี่
ขึ้นมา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 
โอเค
ไปพี่โดนชนพี่โดนชน
สวย
เฮ้ยกูชน
ไปต่อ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 
ชนไม่ยั้ง
กูเอาหมอไปหนึ่งเพื่อนสวยสวยสวย
สวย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 
เอาเราตาย
เฮ้ยรีบรีบไปโรงพยาบาลรีบไปโรงพยาบาลตอนเนี้ยโอ้ไม่ทันว่ะมันตามมา
เออ
ไปไหนพี่ผมจุดตลอดแป๊บนึง
สวยสวยสวยกูโรงพยาบาลต่อนะ
ไม่มันตามหลังมาอยู่น่ะเห็นไหมคันนึงน่ะ
ผมตามอยู่นะผมตามอยู่นะ
เอาต่อเลยนะ
เฮ้ยมีคนตามอยู่
อุ้ยหอมาหอมาเพื่อนหอมา
เฮ้ยลงมาลงมาลงมา
พี่บูพี่บู
อยู่บนฮอกับ
อ่ะโรงพยาบาล
ผมโดนผมโดนหมอผมโดนผมโดน taser ว่ะ
อุ้ยหมอตายเลย ชนทีหมอตายเลยเอาไม่ตายไม่ตายอ๋อมันโดน taser ล้มมันล้มมันล้มมันล้มกูยิง
เอาตายปะ
taser แต่มัน
สวยโอ้โหโคตรนิ่มโอ้โห
ลงรางน้ำนะลงรางน้ำ
สวยสวยจัดสวยจัด
อย่างนิ่มอ่ะโอ้ยหลุดหมด
โคตรชิล ชิลชิลเหมือนนิวยอร์กเย้เเหินนี่เหินอะไรครับ
ให้พี่ไปเบิกฮอแล้วทำอะไร
เคสแปดห้าครับพี่บูพี่บูรับเคสแปดห้า
เนี่ย
วนวน
เราไปหน่อย
โคตรไปอ่ะ
ไปต่อ ไปต่อนะไปต่อนะ
ลงมาลงมาลงมาต่อลงมาต่อ ชนชนชนดิชนดิ
เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาลแล้วนะ
ปีอ่ะ
มันมี taser ด้วยหรือว่า taser เราวะเฮ้ยมันมี taser มันมี
ใช่มี taser
นี่ไงจะยิงกูได้
taser
นะมีปืนมี taser นะ
มันมี taser
จะเอา taser
เลี้ยวขวา
มีทั้งปืน
มาจากไหน
สกัดดาวลุ่งก่อน
นะพี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอีกรอบนึง
โอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอเคโอเคโอเค
ตรงไปตรงยาวพี่ตรงยาวตรงยาวตรงยาว
แล้วประเด็นไล่กันจริงจังชิบหายอ่ะในวอลอ่ะเพื่อนไล่กัน
ไหนแล้ววะไอ้เหี้ย
เออ
จริงจังจัด
ไหน
เคสแปดห้านี่คือเคสอะไรอ่ะ
เคสแปดห้าผมไม่แน่ใจครับว่าเป็นเคสอะไร
พี่มันตรงไปเลี้ยวซ้ายทางไปสะพานพี่ทางไปสะพาน
ไม่ต่อ
หนูไม่เห็นแล้วอ่ะไอ้เหี้ยไปไหนแล้ววะ
โอ้ย หมอเหินมาไอ้สัตว์ชนมันต่อดิมึงไปชนมันต่อดิ
กัมมี่ตอนนี้เราหลุดใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยกลับโรงพยาบาลกลับโรงพยาบาลกลับโรงพยาบาล
หลุดหลุดพี่หลุด
กัมมี่เรา
กลับโรงพยาบาล เดี๋ยวมันจะต้องกลับ
มาได้ไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยโคตรกวนส้นตีนนะเพื่อน
เฮ้ยโรงพยาบาลไม่มีหมอ
คนเดียวใช่ไหมมีศพเดียวใช่ไหม
เฮ้ยทำทำมันแทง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 อันนี้ดิเข้าไปโรงพยาบาลอ่ะเข้าทำทำเป็นแทงอ่ะแทงแทงแทงหมอใหม่อ่ะ
ส่งไอ้ตัวแล้วเสร็จแล้วนะครับคิดผม
เฮ้ยมันเห็นมันเห็นเพื่อน
โรงพยาบาล
กูแทงแล้วกูแทงแล้วกูแทงหมอใหม่ชิบหายแล้ว เพื่อนพยายามขับขับมาตรงไอ้ไอ้ด้านใต้ถุงนะ
อีโวสีสีดำใช่ไหม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาด่วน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 
ทำไม
ที่ไล่ชนอ่ะ
เคสหมอตายอ่ะ
ไป
หมอไม่ตาย
เนี่ยนะ
เร็วลงจากรถออกมาแล้ว
หมอไม่ตาย คืออะไรแทงแทงหุ่นกระบอกตัวเอง
เลยไม่ไม่ทำนั้นแบบดูแบบเอ้ยทำไมหมอหมอไม่ก็โดนอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักกูกลับไปไหม <laughs> กูกลับไปไหมเพิ่มความเนียนเข้าไปอีกหลังจากที่ไอคนไปแทงกระบอกไม้ไผ่ผมเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปถามหมอในโรงพยาบาลครับว่าเกิดอะไรขึ้นผมเป็นอะไรตายอ่ะพี่
จังหวะเมื่อกี้ตอนที่เราไปเหม่อมีเรือนมาผมคาดว่าเป็นเรือนที่ผมสงสัยตอนแรกเอาตรงๆนะตอนแรกผมสงสัยว่าเป็นคุณ
ผมจะไปทำอย่างนั้นทำไมผมอยากเป็นหมอที่นี่
ก็นั่นน่ะดิตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นคุณอ่ะแต่เมื่อกี้คุณก็เหม่อตรงนี้
ยังไงหมอให้ผมช่วยอะไรบอกได้นะผมก็ไม่ค่อยรู้งานเหมือนกัน
ผมว่าการแกล้งในครั้งนี้มันจะแนบเนียนเกินไปครับแล้วก็เราไล่ล่ากันนานมากๆครับอาจจะเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ซึ่งมันอาจจะรบกวนงานของหมอเดี๋ยวผมจะไปเฉลยเลยดีกว่าไปผมว่ามันได้เวลาที่เราแบบจะต้องเฉลยแล้วเนื่องจากแม่งวุ่นวายมากตอนนี้ควักมีดแล้ว ใส่หน้ากากนะใส่หน้ากากนะ
แบ็คเกอร์ปะเนี่ย
ไอ้หนุ่มหุบปากหุบปาก
เฮ้ย
ลงมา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 
ถอดหน้ากากเพื่อนถอดหน้ากากถอดหน้ากาก
เฮ้ยลองหมดกันไหมเพื่อนเอาหมดเอาหมดปุ๊บแล้วค่อยค่อยถอดหน้ากากเงี้ย
ตลอดตลอดตลอด
หมอใหม่หมอใหม่หมอใหม่เลือดฮัลโหลครับผมหมอใหม่ครับผมหมอใหม่มาแล้วนี่แหละผู้ร้ายอยู่นี่แหละ
ครับหมอใหม่มาแล้วหมอใหม่มาแล้ว
กูว่าแล้วกิน
ครับ
ตู่เอา
หมอใหม่ครับ
ป่วนไปหมดเลยวันเนี้ย
สวัสดีครับผมเอ่อชื่อจุกลูครับผม
ผมคิกครับผมผมคิกตีนซ่าครับหมอก็จบไปแล้วครับเดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งหน่วยงานนั่นก็คือหน่วยงานตำรวจครับซึ่งเดี๋ยวผมก็จะปลอมตัวเข้ากรมตำรวจโดยที่ไม่มีใครรู้เลยซึ่งอย่าลืมครับเราก็ต้องใช้แอปแปลงเสียงเหมือนเดิมครับถ้าผมใช้เสียงจริงเนี่ยรับรองว่าจำได้แน่นอนแผนแรกในการแกล้งคือเดี๋ยวผมจะไปดูของในสอนอครับถ้ามีอะไรให้น่าขโมยผมจะเอามาให้หมดเอาล่ะแผนแรกวันนี้เราค่อนข้างเป็นเชิงเดี๋ยวเข้าไปดูในสอนอก่อนไงว่าในสอนอมีอะไรให้เราขโมยไหมถ้ามีกล่องตำรวจกลางอะเอาเข้าตัวหมดเลยนะเพื่อน
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพื่อนตัวนี้
เออสวยสวยสวย
โอ้ปูน
โอ้โหเอาเอาหมดเลยเพื่อนเอาหมดเลยเอาหมดเลย
เอาหมดเอาหมด
เสร็จกู
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ได้หมดเพื่อนได้หมดได้หมด
เดี๋ยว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 
อะไร
pot money คืออะไรอ่ะเงินกองการหกแสนเฮ้ยแป๊บนึงนะ จำนวนเงินหกสองหนึ่งห้าเก้าเก้าหกว่าแม้แต่เศษสตังค์อะสาเหตุยืมไปเล่นบาคา
สวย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 
พอแล้วเพื่อนเหลือสองหมื่นตังค์ตังค์เหลือสองหมื่นจะหกแสน
เสร็จเสร็จแล้วใช่ป่ะกูโอเคโอเคสวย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 เมื่อขโมยเงินกองกลางมาหมดแล้วแผนต่อไปผมจะทำให้ตำรวจรู้ตัวครับโดยการที่ตำรวจใหม่จะไปขอเบิกเงินกองกลางไปซื้อรถตำรวจนั่นเองจะเอาเลยเหรอ
เนี่ยเนี่ยคนนี้คนนี้ก็ได้คนนี้คนนี้
เฮ้ยมึงพูดดิมึงพูดดิมึงพูดเลยมึงพูดเลยบอกผมขอเบิกได้ไหมเนี่ยเนี่ยผบพอดี
ขอขอเบิกเงินกองกลางซื้อรถตำรวจหน่อยได้ไหมครับ
มีใครเบิกบ้างครับ
เอาผมคนนึงก็ได้เดี๋ยวผมนั่งกับเพื่อนสองคนก็ได้
ได้ ยิ หิวหิวหิว
ได้วะได้วะ
มันว่าไงบ้างวะ
มันกำลังดูตังค์อยู่ มันมันไม่ว่าอะไรเลยเหรอ ไม่ว่าอะไรเลยเหรอ มันอึ้งอยู่เปล่า
ครับนะเงินกองกลางหาย
เงินกองกลางหายหายไปหกเอามาหกแสนกว่า
เฮ้ยมึงมึงบอกแป๊บพี่ผมไปซื้อข้าวแป๊บนึงนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกลับมา เราต้องเอาของไปเก็บตู้ก่อนเพื่อน
เดี๋ยวผมไปซื้อข้าวก่อนนะครับรอจนหมดอ่ะ
เฮ้ยมันงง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 เกิดเหตุชิบหายแล้วผมขโมยของกองกลางมาแต่ยังไม่ได้เอาไปเก็บตู้ผมเลยจะต้องรีบเอาไปเก็บก่อนฮะแต่ซึ่งในระหว่างที่ผมกำลังเก็บของอยู่ก็โดนเรียกตามตัวเลยทันที
ครับตอนเราใหม่มาเจอที่ห้องแต่งตัวหน่อยครับทั้งสองคนเลยครับ
ไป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 ประกาศจับรถออดี้ทะเบียน อาร์ เอ็น ดับเบิลยู
เหี้ยตกใจด้วยประกาศจับกูเหี้ย
แป๊บนึงรับสภาพเลยนะเพราะตอนนี้เรียกว่าแบบของเรามีเยอะจัดพวกอาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยดูดิโอ้โหตายหาแล้ว
ครับผมว่าไงครับ
เราใช่ไหมเป็นคนเอาตังค์ในกองกลางไปครับ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ขึ้นประวัติมามันขึ้นเป็นชื่อเรานะครับ
ขึ้นรถไปหลายตัว
เฮ้ยไปไหนจับกุมจับกุม
ขึ้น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 ดิ
เพื่อนเพื่อนเฮียยิ่งไปแล้วมึง ไอ้สัตว์จูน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 
รถรถโลใช่ไหมพี่
ในรูอยู่ในรู
เพื่อน
ซ่อมดิซ่อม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 
กูกดซ่อมแล้วกูกดจูนด้วยโอ้โห
สวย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 
ไม่ให้หมดพี่เอาให้สุด
สวยสวย
โอ้รถมันแรงกว่าไอ้เหี้ยมันจูนยังไงก็ไม่แรงเว้ย เพื่อน
ต้อมเองรถมันต้อมเอง
เพื่อนเอาไงเอาไงต่อ
ไอ้สัตว์
โดนกูอะโดนกูอะ
ไอ้เหี้ย
เบิร์กอัดไว้ได้ป่ะเดี๋ยวผมยิงตกให้พี่อัดไว้
เฮ้ยเอางี้ไหมเอางี้ไหมมันลงรถเราล็อกมือแม่งทีละคนเลยอะเพื่อนเอาปะ
เออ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 
เออบอกบอกยอมครับยอมครับยอมครับ
แตกหลังแตกหลังแตก
ยอมครับยอมครับยอมครับยอมยอมยอม
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ขณะนี้ถ้าเจอรถโลสีดำ
ล็อกแล้วล็อกแล้วล็อกแล้วเพื่อนล็อกแล้วล็อกแล้ว
พี่มันเด็กผมพี่พี่มันเด็กผมพี่พี่มันเด็กผมไม่ช่วย
ล็อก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 เพื่อนล็อกล็อกอีกล็อกอีกเพื่อนล็อกอีก
เฮ้ยช่วยด้วยพี่มานี่เดี๋ยวกูปลดให้เดี๋ยวกูปลดให้
เอาล็อกกูทำไมอ่ะ
เอาเหี้ย
กูกูอันนี้กู
มึงมามึงมานี่ปลดยัง
เอาอีกล็อกอีกล็อกอีกเพื่อนล็อกอีก
ปลดยัง
ล็อกอีกล็อกอีกล็อกอีก
อุ้ยเหี้ยกูไม่รับ
ล็อกอีกล็อกอีก
กองอัดดีกองอัดดี
ล็อกอีกล็อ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 กไปไปไปขึ้นรถเพื่อนขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
กูไม่สนไปเพื่อนไปไปไปไอ้เหี้ยกูไม่สนกูเด็กหมดสอนอไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบรีบรีบวางไปตรงสอนอนี่เอาเอาบาลเลอร์เอาบาลเลอร์จะได้เนียน
เออขึ้นมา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 
กูขับกูขับนะกูขับกูขับกูขับ
มาแดกเราทีหลังเราก็แดกมันต่อดิ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
บอลเลอร์แล้วบอลเลอร์
บอลเลอร์เลยนะ
ไอ้สัตว์เอ้ยชิบหายแล้วมึง
ตลอวิ่งผ่าน
พี่พี่จะจับผมทำไมเนี่ยผมทำอะไรผิดเอาแล้วมันเวิร์นบอกูด้วยนะ
เงินสอนอผมไป
มอบตัวซะดีกว่าครับ
ไม่ใช่ผมผมไม่ได้เอาไปพี่
อย่างไรครับ
เดี๋ยวกูหาปืนยิงยางมาก่อน
เนี่ยมอบมอบตัวซะดีกว่านะ
สายแตกหลังสายแตก
อยู่ไหนเบลอยู่ไหน
เออเปิดดิ
เวอร์เวอร์
ซ้อมดิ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 
ไม่ไหวพวกผมแล้วครับ
ไอ้เหี้ยเอาไงอะหนีตายเหรอ
มันต้องหนีตายว่ะจุดสะคอนก็ขึ้นหนีเหี้ยเอ้ย
สัตว์เออมันมันตามได้แบบอันนี้เลยนะเว้ย
ได้แล้วอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เหิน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  TikTok เหินโอเวอร์
เหิน TikTok
เหินขึ้นตึกไปโยก
TikTok นั่นแหละ TikTok
ชิบหายแล้วมึงไอ้เหี้ย
กูปืนยิง
บอลเลอร์บอลเลอร์
ชิบหายแล้วไอ้สัตว์จะมาเกรียนเขาไอ้สัตว์เขาจับได้
แตกยังแตก
เฮ้ยเฮ้ยลงลงมามอบมามอบเดี๋ยวมามอบเดี๋ยวนี้มามอบเดี๋ยวนี้
เฮ้ยมันรู้ว่าเป็นเราหรือเปล่าวะทำไมมันทำตัวแบบเสียงน่ารักอย่างเงี้ย
ไม่มอบ
ว่ามันรู้รู้ว่าเป็นเราเว้ย
กูกูถามแม่รู้ไหม
เฮ้ยประกาศจับเป็นตายตอรอคอมเรียวดามมอดป๊อปปูล่าข้อหายักยอกเงินกองกลางมีรางวัลน้ำจับ
เหี้ยไม่ตามว่ะ easy แล้ว
กำลังไปโดมกำลังไปโดมกำลังไปทางโดม
กูพยายามยิงให้อยู่
ไหน
ลงรางน้ำโอยะรางน้ำโอยะแล้วกูตาอ่ะยางกูแตกได้ไงอ่ะ
ยางแตกไงกูคมไงไอ้เหี้ยกลางอากาศด้วย
อยู่หน้ากูแล้วกูอยู่อย่างไกลแล้วยิงยางกูแตกด้วย
ปืนพันเมตร
โอ้ย
บอกอยู่ว่าเขามีอาวุธหนัก
โอเคเลยพี่
ตัวพี่บอกเขามาวัดไม้กันดีกว่า
สวยจัด
ซ่อมไปอุ้ยหอมาหอมาไม่สวยไม่สวยหอมาหอมาหอมา
ยิงได้ยิงได้ยิงได้ชิวๆยิงได้ชิว
ลงมาเวลบัมลงมาได้ปะ
ยิงอยู่ยิงอยู่ตาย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 
ๆถ่ายรูปดิถ่ายรูปถ่ายรูป
ใครตายอ่ะ
มัน popular
นั่นไงถ่ายลงทวิตด้วยนะ
เยี่ยมหัวหัวล่างเริ่มเลยพี่เพื่อน
โอ้โหเต็มเลยเฮียแล้วตอนเนี้ย
แป๊บนึงนะกูคิดแล้วออกละ เฮ้ยฟิล์มกูตก
อยู่ไหนกัน
ตก
นี่ลงมาแล้ว
ฟิล์มกูตก
เอาเพื่อน
ลงมาลงมาลงมาหน่อย
ลงแล้วพี่ ลงแล้วพี่
ลุงเห็นโดดมาแล้วเมื่อกี้
ไอ้อุ้มศพมาเวลลงมาแล้วนี่
ลงมาหน่อยตรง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 ข้างข้างน้ำริมน้ำริมน้ำ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
ที่นี่ตรงริมน้ำริมน้ำพี่โอ้ย
โอ้ยโอ้มันชนกู
โอ้ย
ชนไปดิ
อุ้ยใครชน
ชนไปดิเออเออเต็มบบเลยเต็มบบเต็มบบ
โอ้เพื่อน เพื่อนมึงลงไปทำไม ชิบหายแล้ว
กูจะเอาปืนไปยิงมันไอ้เหี้ยกูสะดุดขาตัวเองตกไอ้เหี้ยเอ้ย
มีคนนึงขับรถเหรอ
บอลเลอร์พี่
เพื่อนชิบหายแล้วเอาไงอะมอบไหมมอบไหม
ไหนพี่ แม่งมันเป็นอะไรไม่รู้เนี่ยพี่
ดีมอบดีมอบดี
ลมบ้าหมูกำเริบเมื่อกี้เนี่ย
เหี้ยไปต่อไม่ได้แล้วกูโดนจับเนี่ย
โอ้กูไม่รู้ว่ามันจะรู้เร็วขนาดนี้เว้ย
เร็วหมอต่อหมอต่อ